โอ้ วิดวิววิดวิววิดวิวรอใครครับเนี่ย
ใครอ่ะ
มารอใครครับเนี่ย
เราพี่ชายค่ะ
ใช่เหรอครับ และแฟนล่ะครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
โอ้ยพอดีโสดเหมือนกันเลยอะครับ จะไปต่อไหนครับเนี่ย
หน้าแก่ค่ะถอดรองเท้าหน่อย
โอ้โหด่าเจอกันครั้งแรกด่าหน้าแก่เลยเหรอครับ
ไม่ใช่หน้าวางก็ได้หน้าวางก็ได้
น่ารักได้ไหมน่ารักได้ไหม
ได้ค่ะแล้วค่ะ
ไปไหนครับเนี่ยจะไปไหนครับเนี่ย
รอพี่ชายมาทำ quest ค่ะ
อ๋อ อุ้ยคุณครับผมเคยได้ยินแบบว่าเขามีกิจกรรมสอยดาวอ่ะผมอยากสอยดาวคุณพอจะมีให้ผมสักสอยดาวสักทีหนึ่งไหมเดี๋ยวผมให้ของคุณเลยถ้าผมได้มา
ไอ้ย่าไปแสดงที่ไหนเนี่ย
พอจะมีให้สอยดาวไหมหรอ
ใช่ครับอยากลองอะครับ แต่ไม่มีตังค์
อยากลองแต่ไม่มีตังค์
ใช่ครับ
แคนดี้ก็ไม่มีตังค์ก็มีคนโทรมา
ไม่มีได้ไงน่ารักขนาดนี้
ฮัลโหลค่ะพี่แฮป หนูอยู่หน้างานค่ะ
พี่เห็บไปเดไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเรียกมาพี่เห็บด้วยไอ้สัตว์พี่แฮปพี่อะไร
เอามีผู้ชายคนนึงอะมาทักแคนดี้อะพี่แฮป เขาไม่ล้างหน้าด้วยอะ
โอ้โห อีนี่เดี๋ยวกูตบเลย
เอ้ยมาอยู่ข้างหน้างานค่ะพี่แฮปมาคุยกับเขาหน่อย
เดี๋ยวกูตบเลยสัตว์ใครไม่ล้างหน้าเดี๋ยวกูทื่อไปนะไอ้เด็กเหี้ย สัตว์กูไม่อยากจะด่าผู้หญิงสักเท่าไหร่นะ
พี่แคนดี้รอพี่สกาเอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะ หนูมี10 ใบค่ะหนูมี10 ใบ
ไอ้เหี้ยไม่ล้างหน้าไอ้เหี้ยอะไรมึงเห็นผู้หญิงตอมขนาดอะไรไง
ไม่รู้ว่าพี่ อยู่ไหน ได้ค่ะ
โอ้โหพี่ชายคุยนานนะพี่ชายนี่คุยนานนะ
ได้ค่ะ
พี่ชายไหนเนี่ย
พี่อยู่ไหนอ่ะพี่อยู่ไหน
โหเหมือนเขากลัวกูอะไอ้เหี้ยเหมือนเขาอยากให้พี่ชายมาเร็วๆอะไอ้เหี้ย
พี่แฮปอยู่ไหนคะ พี่แฮป ล่าสุด พี่แฮป
เสียจัดอะ ไอ้เหี้ยนี่ซัมซุงสัตว์เดี๋ยวกูกระทืบไปล็อกจอดหลังกู
โอเคค่ะโอเค คุณจะเอาอะไรนะ
ผมอยากไปสอยดาวครับพี่สาว
อยากไปสอยดาวแต่ว่าแคนดี้ไม่มีตังค์อะค่ะคุณจะเอาอะไรจากแคนดี้อะค่ะ
ใช่ครับ อยากได้ไปสอยดาวสัก3,000ได้ไหมครับ
ไม่มีอะค่ะมีอยู่76 บาทเอาไหม
โอ้ในบัญชีพี่ไม่มีเลยเหรอ
อ๋อจะเอาไปชี้เลขอะไรคะเลขอะไร
เลข870ครับ ผมว่าแล้วคนน่ารักอย่างคุณนั้นไม่น่าขี้งกเลยขอบคุณมากครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะไม่ขี้งกค่ะไม่ขี้งก
ครับครับขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้คนก็เจอไอ้ย่า เฮ้ยอะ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 
ถ้าไม่ไหวจะไปส่งหรือเปล่าคะ
ไปครับไปครับไปส่งครับมาครับไหนครับใครจะไปส่งครับเป็นวินมาดีครับ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยหวังไอ้หวังไอ้หวังไอ้หวังเทศกาลแล้วขอตังค์หน่อยได้เปล่า
เดี๋ยวประเทศการอะไรเดี๋ยวพี่ให้ขอ
เทศกาลเทศกาลไงขอได้ป่ะ นานๆมีทีอะปีนึงอะขอได้ไหมอะ
เลข เลขอะไรครับพี่เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
เลข 870น้องเอ้ย
จำได้พี่เคยให้ผม
ขอเองร่ำขอโอ้โหขอเองร่ำเองรวยเด้อขอให้สาวติดเยอะๆเด้อ เฮ้ยคุณครับสวัสดีครับแว่นข้างบนสวยจังขอใส่ได้ไหม
นะ
คุณ
ขอไปดูคอนเทนเนอร์
ขอแว่นใส่
มันใส่ไม่ได้
เฮ้ยผมอยากลองบ้างอ่ะขอลองบ้างดิทีนึงเดี๋ยวค่อยได้ของแล้วให้
มันใส่ไม่ได้
ไม่หมายถึงว่าจะลองสอยดาวอ่ะ
อ๋อลองสอยดาว
ใช่เลข870ครับ
3,000
ขอทีนึงไม่ผมยืมคุณอ่ะแต่ว่าผมได้ของมาเดี๋ยวให้คุณอยากให้ลอง
ไม่มีตังค์
มีคุณมี
สอยเสร็จเมื่อกี้
แล้วคุณไปกดให้ผมอันนึงได้ไหม
ต้องไปกดให้ด้วยเหรอ
ใช่ขอลองทีนึงได้ไหมขอลองทีนึงได้ปะ
คุณก็กดสิตังค์คุณอ่ะ
ไม่มี
โหชีวิต
โอ้ขอได้ไหมล่ะ น่ารักขนาดนี้ขี้งกจังอ่ะ คุณช้างคุณช้างคุณช้างยืมตังค์หน่อยคุณช้าง ยืมตังค์สอยดาวหน่อยครับคุณช้าง เนี่ยเราเศร้าอ่ะวันทองวันทองทิ้งมา
ทำเหี้ยอะไรจุก
กูจะสอยดาวไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้โห
สเต็ปบ้านบึงนายกเอส
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กูไปมึงได้จุก
แล้วกูดึงเลยแล้วกูดึงยาวเลยอันนี้กูดึงยาวเลย ทำไมเขาตังกูเยอะแปลกๆวะ เอ้า เหี้ย อย่างนี้นึกว่าเสีย ไหนได้สวัสดีครับคุณผู้หญิง คุณครับใส่ดาวเสร็จยัง
สอยดาวแล้ว
หมดหรือยังครับเนี่ย
หมดอยู่เรือ
ผมอยากลองทีนึงอ่ะขอลองได้ปะ
อะไรอ่ะ
อยากลองทีนึงอ่ะขอลองทีนึงได้ไหม
คืออะไรลองอะไร
ลองสอยดาวทีนึงครับเดี๋ยวได้ของผมให้ของคุณ
ก็หมดจุดแล้วอ่ะ
อะไรนะครับ
ก็หมดแล้วอ่ะ
อ้าว อ้าว แล้วดึงตังค์ผมไปครับเนี่ยอ้าว อ้าว
ลุงไก่ขโมยตังค์ไปแล้วสินะ
เอ้า อะไรครับเนี่ย ดึงตังค์กูไปหมดเลย
แบบนี้ครับผม
อะไรเนี่ย เหี้ย
หมั่นไส้ดีเจอะครับ
DJ
หมดแล้ว
พัทยาใส่ได้เลยพี่พัทยาใส่ได้นะพี่คุยกับเจ๊
เหี้ยเหลือไว้บาทเดียวเหลือไว้ทำไมเนี่ยลุงไก่
หมั่นไส้ดีเจจังครับ
หมันไส้ก็เดินเข้ามาฟาดปากเลย
ตัวทาง
เพลงมาดังปะ
โอ้โห โอ้โหเกินเกินเกิน
อยู่หน้างานดีกว่าเหี้ยมันเสียงดังว่ะเหี้ยในงานอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนุ่มเฮ้ยพี่ ไม่เดินเท่จังอ่ะ
อะไรนะครับ
ทำไมก็เดินเท่เลยอ่ะ อ้าวเฮียเป็นเฮียเนี่ยเอาเฮียนี่นักเลงหมู่สี่อ่ะมึง เจอนักเลงซะละไอ้สัตว์ สัตว์ ลูกใครวะเนี่ยไอ้เฮียกระทืบกูอีก
คุณเจสตี้กระเป๋าอะไรน่ะ
โอ้โห
หนึ่งนะครับ
ไอ้เด็กเฮีย
เขาบอกกัน
ที่การทำบอย
มองหน้าผมครับ
อะไรนะ
นี่เมา
เขามองหน้าผม
เมาต้อมแล้วมากระทืบกู
ให้ตายสินักเลงตี
ไม่เขาทำเขา เอากระเป๋าไปทำอะไร
ฉันมีอะไรจะให้
ชุบเลยหมอชุบเลยครับ
โอเคครับ
เด็กเฮียนี่กระทืบกูสัตว์
อะไรอ่ะ เต็มแล้ว
มีตีกูหาต้นตีนเหนื่อยเด็กเฮียนี่
เลข17
จ่ายเลยจ่ายเลยเจ๊จ่ายเลยครับ
มีใครมีข้าวเหรอ
เฮ้ยคุณขอร้องมาดิครับ
กดทีตรงนี้
ผู้หญิงหน้าขาวเนี่ยไอ้ที่มีคนหน้าขาวเนี่ยขอร้องมาดิ ขอร้องมาดิทีนึงเดี๋ยวได้ของให้
เลือกแท็กเกอร์
สอยดาวอ่ะ
อะไรนะ
เลข870ครับ
เวลา
870 870ขอลองทีนึงอยากสอยดาวทีนึงไม่เคยลองเลย
ฮะเงินเหรอ
ใช่ขอลองสอยทีเดียวอ่ะ
หนูไม่มีตังค์อ่ะ
กดให้หน่อยดิขอลองทีนึงได้ไหม
ไม่ได้
หนูมายืนแบบ
โอ้โหมีแฟชั่นเยอะขนาดนี้ขี้งกยังอ่ะ
อ้าวหนูทำ quest มา
ขอได้เดียวนึง ทีเดียวทีเดียวขอทีเดียว
ว่าต้องมีตังค์3,000
ไม่มีตังค์
ไม่กดลูกศรเลื่อน
จะมีเลข
ใช้ยังไงอ่ะ
ใช้ลูกศรเลื่อนเป็น
เลขไง
เสียงเพลงก็ดังชิบหายจะคุยกับใครรู้เรื่องเนี่ยไอ้สัตว์
ชื่ออะไรนะ
หน้าตาคุ้นๆว่าหัวเหลืองอ่ะ ไอ้นี่คนเมาหลงบ้านครับเนี่ยหัวเหลืองเนี่ย นี่คนเมาอันนี้คนเมาหลงบ้านเนี่ย หลงหรือเปล่านี่หลงหรือเปล่าไม่มีทางกลับบ้านโอ้เอาโยอีก เอลดีด้วยอันนี้ตัวเอลดีด้วย
ธรรมดาธรรมดาอยากจะมาลองเอลพีหรือเปล่าล่ะน้อง
มันเดินแล้วไม่ได้เหล็กเหรอ
ไม่อยู่แถวๆนี้ได้
คนโดนทิ้ง
ไอ้เหี้ยหน้าตาแต่ละคนไม่คุ้นเลยว่ะไอ้เหี้ยมันจะขอตังค์ใครดีเนี่ย เหี้ยคนพวกสอยดาวก็ขี้งกสายเลย
พ่อครับใครขายพ่อหนูเจอบ้าง
ว้าวหนาวอ่ะหนาวหนาวหนาวโดนสัตว์น้ำอ่ะ ก็หนาวอ่ะไอ้เหี้ย
รักคืนฟรีด้วยนะคืนฟรีด้วยนะ
จิ๊บ
อุ้ยหนูได้อะไรมาไม่รู้อ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยหนุ่มขอลองทีนึงดิหนุ่มเจ้าหูเนี่ย
มันเป็น
ขอลองทีนึงหน่อยครับ870 870ขอลองทีนึงได้ไหมขอสอยดาวทีนึง
กล่องอะไรอ่ะ
ต้องกดยูใช่ไหมอ่ะ
870 870 ไอ้ฮุดไอ้ฮุดไอ้ฮุดขาว
ไม่หนูกล่องอะไรกล่องอะไรชื่อ
กล่องสีฟ้า
มัน
ฮัลโหลฮัลโหล
ชื่ออะ
ชื่อ
ใครก็ได้ขอหน่อย870 ทีเดียวทีเดียวขอทีเดียวพอ
ชื่ออะไรอ่ะ เชสมัสอะไรอ่ะ
อยากลองอยากลอง
อะไร
ไม่ตั๋ว
870
รอตั๋ว
ส่งมานี่นี่
โอ้มีแต่คนร่วมใจให้กูเนาะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีแต่คนร่วมใจให้กูเนาะไอ้ซัด
นั่นน่ะโต๊ะครับ
เด็กหัวม่วงไปซิจะไปกดตังค์
หาทักสาวข้างหน้างานดีกว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใจเขาเป็นเหี้ยดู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 
ดีแล้วอ่ะ
ดูทรงมันเด็ดูทรงมันเด็
ทำไมต้องไปบาคาร่า
ดูทรงมันเด็ ดูไอ้เหี้ยเจ็ดเลยดูทรงมันเด็
ก็บาคาร่าต่อ
ดูทรงมันเด็ดูทรงมันเด็
ไง
ดูทรงเหี้ยเจ็ดอะดูทรงเหี้ยเจ็ดเด็ ดูดิดูดิดูดิ ดูทรงมันเด็ไอ้เหี้ย
บาคาร่านะไม่ใช่คาสิโนนะ
ทรงเหลือจัดไอ้สัตว์ ทรงเหลืออะทรงคนเหลืออะไอ้เหี้ย เออเก็บบัตรเข้างานดีกว่าไอ้สัตว์เฮ้ยแต่กูจะโดนพี่เอ็กกระทืบไปดิเหี้ย พี่เอ็กเขาจะกระทืบกูหรือเปล่าวะ ถ้ากูเก็บบัตรเข้างานอะ ทำแบบเงียบๆแล้วกันถ้าทำแบบเงียบๆพี่เอ็กซ์น่าไม่รู้ แบบนั้นนะ เออ <laughs> ขายข้าวหลามก็เฮียนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูกระทืบไปดอกเฮียแต่งตัวซะดีบอกว่าขายข้าวหลาม ไอ้โนมไอ้โนม
ว่าไง
ขายจ่ายค่าจอดรถมา
การจอดรถอะไรอ่ะมีด้วยเหรอ
ค่าจอดรถที่เนี่ยมีการจอดเออมันรถมันไปเด้งที่นู่นน
ใช่เหรอแล้วพี่เป็นไรทำไมเก็บค่าจอดรถ
กูเจ้าของที่ไงพ่อกูเป็นคนอยู่ที่ริมหาดแถวเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ทำไมเจ้าของรถแต่งตัวแบบเนี้ยไอ้ยเจ้าของที่จอดรถอ่ะ
เอาตัวชิวแถวบ้านเหรอบ้านกูแถวนี้กูแต่งตัวชิวดิจะมาแต่งตัวดีทำเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้แล้วทำไมแป้งมันหนาจังอ่ะ
โดนป่าแป้งเนี่ยสาวชอบไงเจ้าของที่ไง
ใครปะแป้ง ไม่ใช่ โอ้ใช่ใช่ใช่บัตรอะโจรหรือเปล่าเนี่ย
เออ จุกณทะเลไม่จริงๆกูชื่อจุกณทะเลลองไปพิมพ์ไป search ดูดิ
อะไร อะไรนะ ชื่อจุกนักน้าทะเล
เออจุกณทะเล
จุกรักทะเล
จุกณทะเลณทะเลเขามีณละนองณอยุธยาแต่กูณทะเล
อ๋อหน้าทะเล โอ้ยไม่เคยได้ยินเลยว่ะชื่อนี้
เพราะว่ากูเป็นเจ้าของเขาเป็นเจ้าของหาดนะ
แล้วพ่ออยู่ไหนพ่ออ่ะ
พ่อเมาแล้วนุ่นเมาอยู่ในวงนู้นน่ะ
ใช่เหรอ
เออมึงจ่ายค่าจอดรถมาก่อนเร็วๆเดี๋ยวเขาจอดมาอีก
พ่อชื่ออะไร
2,000 เลข 870
โอ้โห 2,000เลยเหรอ
เออ
ลดหน่อยได้ไหมลดหน่อย
ไม่รถมึงรถซุปเปอร์คาร์ถ้ารถมึงไม่ซุปเปอร์คาร์กู
ไม่คนละรถอันนั้นมันรถอันนี้รถ
เร็วๆเดี๋ยวเขามาแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
เลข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 
870 870โหลครับโหลครับอย่าเพิ่งเข้าครับอย่าเพิ่งเข้าครับพี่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 
เออโดนถ่ายตังค์เนี่ยวันเนี้ย
พี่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 
<laughs>
พี่ โดนกูเร็วนะพี่ เอ้ยหูดาวเอ้ยหูดาวเอ้ยหูดาวจ่ายค่ารถก่อน
อะไรครับ
จ่ายค่าจอดรถก่อน2,000
ผมไม่ได้จอดครับพี่
ไม่ได้จอดกับเฮียแล้วมึงเข้าจอดแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมผิดคนหรือเปล่า
พันเดียวรถเลยพันเดียวเลยพันเดียว
เปล่าอะไรครับพี่
870 870เดี๋ยวรถมึงโดนอายัดนะถ้าไม่จ่ายอ่ะ
เปล่าอะไรนะ
870
พี่เป็นมิตรปะเนี่ยพี่เป็นมิตรปะเนี่ย
โอเคโอเคน้องโอเคน้องไม่มิดครับไม่มิดครับไม่สวัสดีครับคุณผู้หญิงผู้ชายเมื่อกี้คุณยังไม่จ่ายค่าจอดรถเลยนะครับ รถคุณจะเด้งไปที่ปลอดภัยนะถ้าคุณต้องจ่ายคุณต้องจ่ายนะเพราะผมต้องไปเฝ้ารถให้คุณนะเนี่ย1,000 บาท1,000 บาทใช่ครับใช่ครับ
ใช่เหรอครับ ถ้าไม่จ่ายได้ไหมครับ
ไม่จ่ายไม่ได้ครับเดี๋ยวรถโดนขโมยครับเพราะว่าคุณจ่ายในคุณอยู่ใน
มีเงินสดไหม
พื้นที่ผมแล้ว
ใครมีเงินสด
อืม
คุณจ่ายรถพื้นที่ผมแล้วตอนนี้ครับ
ใครมีเงินสดไหมคะ
ถ้าคุณไม่จ่ายรถคุณจะโดนอายัดไปอยู่ที่อสปครับอสปไปที่เข้าธนาคารแล้วคุณต้องไปจ่ายบิลประมาณ80,000อ่ะ
ไปไหน โอ้
นะครับแต่จ่ายผมเฝ้ารถให้จ่ายให้ผม2,000พอครับเพราะรถคุณรถซุปเปอร์คาร์ไงถ้าไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์เก็บ1,000
อ๋อ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่ไม่มีนะครับ
870 ครับ 870 870
ไม่มีเงินเลยครับ
เออขอยืมก่อนได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวคืน
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับนั้นคุณต้องไปจอดรถที่อื่นนะครับเนี่ยคุณต้องไปจอดแบบนู่นน่ะ
จ่ายแล้วผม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 จ่ายแล้ว
นู่นน่ะกว่าเดินมาถึงงานอ่ะ
โอ้
แต่ที่นี่คุ้มสุดแล้วครับผมบอกเลยมีเฝ้างานให้ด้วย
ไม่ผมจะงั้นแต่ผมจอดที่อื่นก็ได้
อันนั้นคุณไปเบิกรถเลยครับไปจอดที่อื่นนะครับ นู่นเลยนู่นน่ะนู่นน่ะ
นู่นนู่นนู่นเลย
ตลาดเอเลเวลล่างอ่ะไปนู่นอ่ะเลเวลล่างอ่ะ
นู่นเลย
เออเลเวลล่าง
ยืมเงินพี่จ่ายก่อนไม่ได้
ไม่มีครับผมไม่มีเยอะเหมือนกันครับผมก็ทำมาหากินเหมือนกันครับตอนนี้ผมก็แย่เหมือนกันครับ ไปเลยครับไปเลยครับไปเบิกรถเลยครับคุณอ่ะไปเลยไปเลย
ทำไมที่นี่เขาจอดรถแพงจังเลยครับ
ว่างานนี้ไม่รุ่งว่ะยังงานนี้ไม่รุ่งว่ะ ได้อะไรวะ ได้อะไรวะ
เมื่อบ้านยังโคแรงบัตรสุดท้ายพี่จะปนแม่แข็งโอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัวยายปูปวดตัวกับแกงตัว มันเกิดสมกันตัวจากปวดตัวหรือว่าแกงตัว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ว่างานนี้ไม่รุ่งว่ะงานนี้ไม่รุ่ง
ก็ซื้ออยู่นะครับ
ต่อยดาวพี่ผมต่อยไม่ได้ดิเนี่ยดูดิ
เทินอย่ามาเทิน
บ่มีแห้งเมียนอนอยู่ข้างจักไผมันมาลักแทงเมื่อนั้นตะบังฮุงใส่
ต่อยไม่ได้
ตำไปตำมาเป็นตากูก็เลยไปเฮ็ดข้อประตูทอดดีดีกูปวดอีกก็ไปเร่งรู้ กูได้เข้าไปที่หมอเป็นสันหมอมึงเสียวเมียอีหมอมามามากินต้มปากคอยาสูบมักขอสารกันที่สดมา
ต่อยไม่ได้ กูอยากได้เนี่ยอยากได้แว่นว่ะอยากได้แว่นกับหมวก ดูดิเฮียเขามีใส่โคตรเท่เลยอ่ะ ชาวบ้านชาวช่องเขาวะ
ลิ้นนะนี่เล่นลิ้นนะไอ้หนู
เอาละคะ
ต้องมีตังค์ในตัว3,000เหรอถ้ากดที่ไหนอ่ะ
ตัวตึงลีลานะรู้จัก
ต้องไปกดตังค์ที่ไหนตรงแถวนี้ กดตังค์มาได้
EX หมดครับ
กดได้3 ทีเหรอ เออต่อยจะตายไอ้สัตว์เดี๋ยวกูทื่อไปหรอกไอ้เหี้ย
ไปบ้านเหรอ
ไปกดตังค์ไปกดตังค์
เออโอเคเพื่อน
กดทำไมขอดิเออว่ะเออว่ะอันนี้ความคิดดีเออไอ้เหี้ยตอนแรกอาจจะเป็นคนดีเหี้ยที่ความชั่วร้ายกูกลับมาเลยไอ้สัตว์ เออว่ะไอ้เหี้ยทำไมกูต้องใช้แบบเงินทุนกูเองวะ
ยามมีงานไปหากันเป็นพอแล้วก็พากันเข้าเวรเงินบ่มีซื้อแล้วก็ไป
อาจจะได้
พี่เราขอตังค์3,000หน่อยครับพี่ผมไม่มีตั๋วอยู่3 ใบอ่ะ
เจอมาดิกูเปิดให้
ทำไงวะ
มึงเอาตังค์ไปเล่นไป
เลข870
ต้องมีเงินในตัวก่อน3,000จะดึงฟรีนะ
พี่ไทยสวัสดีครับ
ครับเลขอะไรนะจก
3,000ในตัวหน่อยดิได้ตัวมาเยอะ
ไม่เอา
เอาไป สวัสดีเนาะ
685 685 3,000
ทำอะไรเนี่ยพี่ชาย
เนี่ยมายืน
เฮ้ยเงินเองงกกับข้าเลย
โอ้หมูก็ให้ไปตั้ง5 ตัวหมูก็ให้ไปตั้ง5 ตัว
<laughs>
เดี๋ยวมึงกดคำว่า ticket มึงอย่ากดคำว่า
ว้า
money
วว้าวไปเว้ยไปเว้ยมีเกลือละมะม่วงป่ะ
จะได้
เอามะม่วงหน่อยได้ป่ะ
เกลือล้วน
เอามะม่วงไปกินเกลือเลย
ส่งมา
บอกแล้วตอนนี้มีแต่เกลือเขย่าแม่งรังแคไม่ได้รังแคนะเกลือ
ได้เกลือแล้วครับเพื่อน
อร่อยเลย
กล่องได้เหล็กมา30
เดี๋ยว
ผมนี่ดีกว่าได้เกลือ
แล้วเกลือไปขายตรงไหน
ขายตามจุดตลาดเลย
ตลาดเมื่อกี้ก็
ไม่ใช่ความจริงเพราะเรารู้ว่าหนูขยันมาก
ไอ้จุกส่งมาที่3,685เยอะต่อ
เก็บไว้กูไม่มีให้มึงแล้วนะ
เกลือทั้งงานเลยสัตว์
ไป
เกลือชิบหายสัตว์เหี้ยคุ้มไม่ได้กูถามจริงรอบละ3,000แล้วขายเท่าไหร่เนี่ย
แปลกมันโดนน้ำ
แม่งกระบักทุกคนจะของเงินให้ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
เนี่ยได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องออนตรงนี้เลยนะต้องออนตรงนี้ตลอดเลยป่ะ
เออ
อะไรตรงไหนแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเสียสุดแล้วเขาเรียกว่าแต่งแบบเดซี่ล็อกซี่อ่ะแต่ฮะเขาแต่งแบบเดซี่ล็อกซี่อ่ะ นี่จะมาตัวขนาดโอ้โหนี่แต่งตัวก็ดีเลยสัตว์ดูว่าจะมาเชียร์เบียร์เบียร์นี่มึงพนักงานเชียร์เบียร์ปะเนี่ยคุณครับไปส่งพารถหน่อยได้ไหมครับ
ไปตามเปลี่ยนร้านเสื้อไง
ไปส่งพารถหน่อยได้ไหม
ไม่เดี๋ยวก่อน
อู้ทีโอด้วยสปอร์ตด้วยตัวเนี้ย
มาให้หน่อยได้ไหม
อ้ายไม่มีเงิน3,000แน่
ใช่5 นาที
ไปรถเหลืองครับรถเหลือง
ตามมาก่อนนะ
คุณขับได้ป่ะเราไอ้นั่นค้างอ่ะ
ได้ครับได้ครับ ซื้อเหล้ามาขายในงานโอ้โหมันจะมีใครซื้อกูหรือเปล่าไอ้เหี้ยเผลอๆขาดทุนด้วย <laughs> ทรงแบบนี้แอคอะโอ้โหไม่แอคครับแบบเล่นแบบเล่นตลอดอะแบบเหี้ยโคตรดีอะเหี้ยดีโออะไอ้สัส เว้ย เหี้ยดีจัดอะไรครับ
ฮะ
อะไรครับ
โอเค โอเคค่ะ
ก้มคุยโทรศัพท์เหรอไอ้เหี้ยกูคุยกับกู
ค่ะ
ไอ้เหี้ย
ฮะ
กูคุยกับกูไอ้สัตว์
รถอยู่ไง โอเคค่ะเดี๋ยวตอบเลยค่ะ
คนเหี้ยอะไรก้มคุยโทรศัพท์ไปเนี่ยไอ้สัตว์มึงกลัวกูได้ยินหรือเนี่ย
โอเค
GTO โคตรดีอะแชทไอ้เหี้ยอยากได้เลยว่ะ
ติดคิวหรือเปล่านะ ฮะอะไรนะ ขอให้จริงนะ โอเคค่ะ
เหี้ยอยากจะผูกคอตายว่ะ
เกินไปมุ้ย
โอ้ย
เกินไปมุ้ย
อยากจะผูกคอตายว่ะไอ้เหี้ยเกินไปมุ้ยเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ แม่งเหมือนเหล้าไอ้เหี้ยที่คุยอยู่ไอ้สัตว์ทำตัวเหมือนเหล้านะมึง ไอ้เหี้ยมาหาจี้ปันโอ้ให้คุยวีก แต่รถเขาดีจัดเลยวะอันนี้ไม่ได้จูนปะ GTO แบบไม่ได้จูนแน่เลยเนี่ยโคตรดีอ่ะ เกินปุยมุยแห่เกินปุยมุย เกินปุยมุย กูอยากจะขี่กระบาลให้เกินปุยมุย ช้ำไหมอ่ะมีผัวแล้วไอ้เหี้ยโอ้โคตรช้ำเลยว่ะ เหี้ยคุณครับมีตังค์ให้ผมไปพารถได้ไหม
นี่ค่ะ
ผมขอได้ไหมครับ ผมมีตังค์พารถอ่ะ ไม่รู้ครับ
ทำไมน่าสงสารจัง
มันใช้เท่าไหร่ ไม่รู้ครับ
2,000 ปะ
ผมเคยใช้ 3,000 อ่ะเติมมันด้วยเต็มถัง
โอ้
ได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมครับไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวแฟนคุณก็ ให้ตังค์แล้วเทศกาลเนี่ย
โจรแหละดูท่ามาในข้า
ไม่โจรครับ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 ผมไม่มีตังค์จริงครับเทศกาลนี้ผมใช้ตังค์ไปหมดแล้วไง เงินจะไปซื้อรีเจนซี่กินยังไม่มี
เปย์สาวอย่างนี้แหละ
ไม่เปย์ครับสาวไม่มีเปย์เลย มีให้ผมไหมครับ ขอบมากครับเดี๋ยวไปส่งผมกาลาหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมมาพาวที่หลังเดี๋ยวมัน rollback เดี๋ยวมัน rollback อ่ะมันไม่ผมกลัวมัน rollback ไง ไม่เป็นไรไม่ได้ใจแต่ได้เงินจากมึงก็พอละเฮียไอ้ผู้ชายเฮีย ตัดจีบสาวกูแน่ ไม่เป็นไรกูแก้แค้นมึงโดยการของเงินเมียมึงนี่แหละสัตว์ <laughs> เฮ้ยแฟนคุณไม่สอนขับรถเหรอครับอันนี้แฟนคุณไม่สอนขับรถหรือเปล่าเนี่ย
จริงปะ <laughs> ขับไม่เก่งครับขับไม่เก่งอ่ะ
แล้วแฟนไม่สอนเหรอครับ
อ่ายังไม่ใช่แฟนค่ะ
โอ้ผมว่าพอดีกว่าครับถ้าเขาไม่สอนคุณขับรถอะพอดีกว่าครับเส้นทางเราได้ไปไม่รอดแล้วครับ
แล้วเราขับไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ผมสอนดีกว่าผมสอนได้ เอาจริง
แล้วเราขับไม่ดีตรงไหน
ไม่ต้องขับดีหรอกครับหน้าตาดีไปวันๆก็พอแล้วครับ
โอ้
อันนี้ชมครับขออีก1,000ได้ไหม
หมดตัวละ
โอ้จีบหญิงแล้วไอ้สัตว์
ไม่เกินไปครับทุกคำพูด
ต่อละ
บันทึกไว้หมดแล้วว่าไงครับ
ขอตังค์หน่อยดิ
โอ้โห
ได้เปล่าเทศกาลน่ะนานๆทีมีอ่ะ
อ๋อ
ไม่คือมันจะรีแล้วไง
เออมาก่อนเดี๋ยวออกไปเองเดี๋ยวออก
ขออะไรตอนนี้
อ่า
เลยเดี๋ยวออกเลย 870 870ได้ครับจุ๊บมั่ว
นั้นๆพี่ชายร้องเพลงให้ฟังก่อน เออหนูให้ร้องเพลง
อ่ะขอแรปท่อนหนึ่งได้ปะ
เออเอาจัดมาหนูจ่ายให้อ่ะ
เดี๋ยว
ได้ปะ
ขอก่อนได้ไหมเดี๋ยวเซิร์ฟเปิดมาเดี๋ยวแรปให้เลยขอไป
ไม่คุณจุกจะ
ได
คิดเพลงก่อน
บิดผมหรือเป้ล่า
ไม่บิดไม่บิดเดี๋ยวก็เข้ามาเจอกันเหมือนเดิมจะบิดเพื่อ
ต้องแรปให้ฟังก่อนหนู
โอ้ 2,000มึง
ให้
ก็ทั้งตัวมีอยู่แค่นี้ฮัลโหล
เป็นยศใหญ่ขนาดนี้มึง 2,000 มึงเป็น NIU ขอได้แค่2,000มึงโอ้โหโคตรอายสาวจริงๆพูดตรงๆเลย
ไม่ก็ถามหน่อยว่าไอยูถามพี่เอ็กซ์ที่เปิดให้เปิดหน่วยหรือยัง
ได้ไหมเร็วๆขอเอาหลักหมื่นได้ไหมขออีกได้ไหมหลักหมื่นโอนได้ไหม
รอรอรอเขาร้องก่อนแล้วค่อยให้เลย
870 เดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวร้องเดี๋ยวผมเอากับผู้หญิงแต่ผมเอากับตำรวจก่อนไง โอ้นี่แหละนี่แหละของจริงเลยเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวร้องให้ฟังเลย
เฮ้ยโหจุกบิดอ่ะ
อีเหี้ยหาจีบกันแน่อีเวนนี่ เหี้ยวันสงกรานต์เขาให้ไปรักษาประชาชนที่นี่มาหาจีบรักษาผู้หญิงคนเดียวกูกระทืบไปด้วยเดี๋ยวกูจะฟ้องด้วยกูจะฟ้องพี่เอ็กซ์ด้วย ไอสัตว์เขาให้ไปรักษา ประชาชนไอ้เหี้ยนี่มาดูแลสาวคนเดียว ไอ้เหี้ยทำตัวแบบโอ้โหแม่งไม่โอ้โหตำรวจเมืองแฟม ตำรวจเมืองแฟมไอ้เหี้ยนี่ตำรวจเมืองแฟมโอ้โห จะฟ้องกูจะประจาน กูจะประจานไอ้เหี้ยกูจะประจานแน่ จะเอาเข้ากลุ่มเลยอะเอาลงกลุ่ม JK ด้วยแสนแสนกว่าคนอ่ะ